My health goes down, I need a cow. I'll find some wheat and one egg now. The sweet, sweet treat, all I need is sugar cane. I'll make some cake. Cake.
นะเมื่อเราพิมพ์ทับ list นะ จะเห็นสังเกตว่ามีตายเป็นเวทีนะจุดๆนี้นะ คนเดียวนะ
อีกแล้วเหรอ
มี donator นะ ออนไลน์
เพียบ
ซิตี้มินออนอ่ะ
เออ ไม่สนชีนี่ตั้งแต่เล่นกับมันมายังไม่เคยเห็นมันใช้แกมมาถูกเลย สักครั้ง
เป็นคนที่ ไม่อยากพูด
คิด MR
คืออะไรมันพวกมันมาหาเราฮะเดฟาวี
U คิดดูนะ มันใช้ U E นะฮะ
ไม่เป็นไรเขาขำ
ปั่นป่วน
นี่ มึงเผาวันในคลิปเลย
อ่าฮะ เผากันเลย เสร็จแล้วก็กดแชร์ใน
ผมรอบบ่อลาวาอย่างเงียบ
Facebook เลยฮะ จบฮะ เผาเพื่อนเลยฮะ เพื่อนนี่หน้าไหม้
กลับบ้านแล้ว ไม่มีอะไร
ไม่รู้ฮะ เจอไดมอนด์พอใจแล้วฮะ เออ นั่นดิ
เราจะกลับอย่างเศรษฐีหรือกลับอย่างยาจกนะ
เออ ปกติผมก็กลับไปอย่างเศรษฐีตลอด
แต่นี่เจอ creeper
เฮ้ย ไม่เป็นไร ชุดเกราะเราป้องกัน projectile ด้วยเหรอ
แน่นอน
โอ้ ครั้งนี้เอามาแต่ Blast Protection มี Projectile Protection 1 อยู่อันเดียวคือหมวก คือครั้งนี้ป้องกันการตกลาวา
กัน
เพราะว่าถ้าเกิดเป็น Blast Protection เนี่ยจะป้องกัน damage จากลาวานะครับ
แล้วก็ระ
ส่วนควาย Protection เนี่ยจะป้องกัน damage จากควาย
ควายจิตไม่เป็นไร ไม่เจอเพชรจริงๆนะเนี่ย
ไม่รู้ว่าเจอจริง เพียบเลย แล้วก็เรามาขุดไรวาย10วะ โอ้ตายแล้ว
ไม่รู้ว่าขุดใต้บ่อเซเดียนอ่ะ สูตรเดิมกูอะ ตบทำอย่างนี้นะตายมาแล้ว3
เยี่ยม
รายนะ
เสพครับ เคยเจอทองบวกโคบวกไดมอนด์ไหมฮะ เดี๋ยวพอมาดูคลิปผมแล้วคุณจะเจอ
ไม่เจออะไรเลยฮะ
คือผมเจอทองบวกโคบวกไดมอนด์นะ
ผมมันต้องไปกินข้าวแล้วเนี่ย
ลาก่อนฮะ
แป๊บสิโอ้โหลาวาแตกลาวาไหลย้อยเลย
ฮะ
อ้าววิลเลเจอร์ตายหายแล้ว
อะไรนะ เขาคงทับซูไซฮะ
ตามทิ้งไม่ดูเลยฮะ
ไม่เป็นไรเกรงใจ เจอไดมอนด์อีกแล้วครับผม อย่าฮะ 2กองรวดเลยฮะ ติดกันเลยฮะ กองแรกนะฮะ มีจำนวน1เม็ดครับผม จริงหรือเปล่าต้องขุดดู จริงด้วยเว้ย
ขอเปิดเพลงนะ Mining นะแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
ไม่เดี๋ยวไปเปิดในคลิปเอาเปิดในนี้ต้องผ่าน ไอรอนเย่
เขาคงจะไม่ได้ประกาศลิขสิทธิ์ไว้นะ
ไม่ต้องไหวตลอดโอ้ไม่ใช่
ไม่เว้ย แต่ว่าพวก
โอ้
เพลงที่ เอามาเปลี่ยนเนื้อหรือพวก
พาโรดี้
เอามาลองโฮม
พาโรดี้
พาโรดี้อะไรล่ะ
มาเรียกพาโรดี้
เขามักจะไม่ประกาศลิขสิทธิ์กัน
แต่ว่า <laughs> ปัญหาคือเพลงต้นเขาจะประกาศหรือเปล่า
ไม่ เราไปดูเพลงต้นของเขาแล้ว
เป็นเพลงที่ออก
เพลงต้นของอันนั้นเป็นแค่จังหวะ เป็นแค่จังหวะ
เปิดให้ฟังนะในคลิป
แล้วก็คนที่ลงเสียงอะไรดังปิ้ว
Mining ของเลเวลทุก Mining นะทุก skill อะเมื่อถึงเลเวล100นะมันจะจุดพลุให้ฮะ
ไม่เคย ทุกๆ100 เวลครับ
แต่ความยินดี นั่นแหละ100เวลคลิปละ200
คือเว้ย
เป็นผลจากตาลนะ
มันอยู่ใกล้มากอะ
ตาลต้องแผ่บารมีครับผม
ก็ขุดไดมอนด์เล่นอยู่นะ จะหาว่าผมเอ็กซเรย์ฮะไม่ครับ
จะเห็นครับ mining
ลงคลิปนี้
ครับ mining นะจะเห็น
ครับ
ว่าคอลโนนีพีเพิ่มขึ้นนะเพราะตาลขุดอยู่นะโดยผมไม่ต้องทำอะไรนะ
ฮะ อย่างนั้นหยุดขุดแป๊บ
เพราะว่า นั่นแหละมันก็จะหยุด แต่มันจะเพิ่มแล้วผมขุด
โอ้พิมพ์ผิด เย่เพิ่มพุ่งพุ่งพุ่งเลยฮะ ตอนนี้อีกแค่พัน อีกแค่พันนะฮะ พันกับอีก63ครับผม จะอัพเวลแล้วนะ สังเกตได้ฮะ
iron
ตอนนี้เวล อะไรแล้ววะ เวล152แล้วนะครับผม เอ้ย 122นี่
นะเวลอะไร
เวล mining
500แล้วเหรอคุณอ่ะ
500แล้ว
แม่งบอก100ตั้ง
ไม่รู้ ก็รู้ๆกันอยู่ว่าเราขุดเหมืองมาเยอะขนาดไหน
รักเลย คุณจนเมืองแถวบ้านมาหมด
นะฮะส่วน pickaxe ที่ผมใช้อะผมใช้มาตั้งแต่ผมเล่นเริ่มอะเอ้ย เริ่มเล่นเนี่ย
เป็นเรื่อง
เล่นเริ่ม เพราะฉะนั้นแน่นอนนะ ผมซ่อมมาหลายครั้งแล้วนะ
ทำไมก็เป็นผลที่ทำไม repair skill แม่งเยอะนะ
เยอะเหรอ เราซ่อมด้วย anvil นะ มันจะเยอะได้ไงวะ เราไม่ยอมให้มันเสีย
ครับ
ability ไปหรอก ซื้อมาตั้ง 5,000
โอ้
วงเล็บ action นะ
ประมูลนะ ตามประมูลโชว์หน่อยฮะ ว่าประมูลของเริ่มนี้เป็นไงมั่งนะ
ไหนอะ งั้นเอาอะไรดีอะ เหล็กแล้วกัน
ลาฟิลาซูรี่
เอาเหล็ก
ลาฟิ
action start 15 อัน ให้พิมพ์ AUC นะฮะ ย่อมาจาก action นะฮะ ส่วนตัว S ย่อมาจาก start นะครับผม แล้วก็จำนวนครับ เดี๋ยวให้ดูคอนโซลหน่อย
ไปละ
อ่ะ
นี่นะ
ยังไม่ได้พิมพ์อะไรไปเลย
นั่นแหละ ลาก่อนนะตามสามไอรอนก่อน
ครับ auction นะ มันสามารถ cancel ได้ครับ ไม่ต้องกลัวครับ
นั่นแหละเรียบร้อยไปฮะตัดไป
จบครับ
แล้วก็
ทำการ auction start นะ แล้วก็จำนวนที่ต้องการ
และตาลนะฝาที่เหลือด้วยนะผมจะไปกินข้าวแล้วนะ
ผมจะ ประมูลอยู่ที่ 15 นะฮะ ครับผม
ฝาที่เหลือด้วยนะ
แล้วก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 300 ฮะ ต่อด้วย 50 ครับผม นะฮะ แล้วก็เวลาครับผม ปึ๊บ นะครับ เขาบอกว่าเขาต้องการนะ ผมเพิ่มลาวา ราคาเลยฮะ นั่นแหละฮะ ผมเป็นพวกหน้าเลือดนะเซิร์ฟเนี้ย แต่เซิร์ฟอื่นนี่ผมใจดี ตามจริงเซิร์ฟนี้ผมก็ใจดีครับ ผมไปนั่งแจก diamond อยู่ที่ข้างทาง ทางเดินแถว <gasps> ขึ้น 1,000 เลยเหรอครับผม 15 คูณ 90 นี่คือราคาปกตินะฮะ เหล็กก้อนละ 90 ครับผม ซึ่งมันยังไม่ถึง 1,000 นะ แต่ใน auction ได้ถึง 1,000 เลยทีเดียวนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า auction เนี่ยคุ้มกว่าเยอะมากนะฮะ แต่ผมเจอ diamond อีกหรือไม่ก็ เบื่อแล้วเนี่ย ผมจะทำการขึ้นนะฮะ แต่ตอนนี้ผมเจอ diamond แล้วมีโอกาสที่ผมจะได้ขึ้นในอีกไม่ช้านะครับผม คลิปนี้อาจจะจบในอีกไม่ช้านะ หรือไม่อาจจะไปสอนอย่างอื่นแทนนะ อย่างเช่น ระบบอะไรเพิ่มเติมนะ แต่ตอนนี้ผมได้มานะ no diamond มันเยอะมากครับผม คือ oh my god อ่ะ ผมรวยแล้วครับผม ไม่ใช่แค่รวยธรรมดานะ โคตรรวย ตอนนี้ก็โคตรของโคตรรวย shop ผมจะเป็น shop ที่มี diamond เยอะนะฮะ เพราะว่าผมเป็นพวกชอบหา diamond ใส่ตัว คล้ายๆหาเซียนใส่ตัว แกว่งเท้าหาเซียน อันนี้แกว่งมือหา diamond นะ อีก76 นาที เอ้ย วิดิ 76 วิใช้ได้อีก นะครับผม ไอวิทำการประมูลนะครับ เพื่อนผมเองครับผม ไม่มีอะไรมากครับ เพื่อนๆกันไม่เป็นไรหรอกครับผม แต่ผมก็ประมูลเพิ่ม นะฮะ ผมก็มี diamond เยอะอยู่แล้วฮะ ผมได้ยินเสียงน้ำจากตรงนี้นะครับ และลาวาก็แหละ ปิดหน้าทางหมดเลย คือนะครับผมเจอดันครับผม คุณมาทำอะไรครับเมื่อเจอดันนะ แน่นอนก็ต้องสำรวจใช่ไหมฮะ วิธีการสำรวจดันของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะ แล้วแต่เลยนะครับผม โอเค เหล็กนี่เริ่มเต็มตัวอีกแล้ว ผมจะยังไม่ขุดแร่นะ ต้องทำการกำจัด monster ให้หมดก่อนนะฮะ ดาบที่ผมใช้นะทำไมถึงตีติดไฟแล้ว ตี monster แค่2ครั้งนะ เนื่องจากดาบ sharpness 5เลยทีเดียว แล้วก็ Aspect 2นะครับผม ผมขุดทองดีกว่า อย่าคิดไปมั่วนะฮะ ไม่ใช่ขุดทองที่แปลว่า ไป นะครับ ขุดทองแบบแร่ทองนะครับ ตามแหล่งลาวานี้นะฮะ ใครที่กลัวๆไม่ค่อยได้ diamond หรอกครับผม อย่าไปกลัวมันครับ ลาวาแค่ลาวาครับ เกมแค่เกมตายก็หาของใหม่ครับผม ผมก็เข้าใจนะฮะว่า มันหาของยากนะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ diamond คุณก็ต้องเสี่ยงหน่อยนะครับผม ผมนี่ก็เสี่ยงมาหลายครั้งแล้วถึงได้ diamond เยอะขนาดนี้นะฮะ trick ดีๆนะฮะ คือ ง่ายๆเลยฮะ ขุดแถวๆแหล่งลาวาครับผม อย่างที่2ครับ คือการขุดแบบ tree mining นะฮะ ขุดแบบกิ่งต้นไม้อะฮะ นะครับ แล้วก็ใช้ที่ขุด fortune นะฮะ โอ้โห สบายแน่นอน นะฮะ ผมรับประกันเลย แต่ก็ต้อง พยายามนิดหน่อยนะฮะ ส่วนเซิร์ฟนี้นะฮะ ผมก็แปะ description ไว้ทุกคลิปนะฮะ แต่ผมจะแปะอีกก็ได้ครับผม ผมเป็นพวกชอบแปะ นะฮะ แปะไปทั่ว ผมยังไม่เบื่อนะการขุดดัน ตามจริงผมขุดดันได้เป็นชั่วโมงนะ diamond ที่หามาได้เยอะสุดคือลงดันแล้วได้มา2กองนะครับ นั่นคือเยอะสุดแล้ว เซิร์ฟนี้แหละที่ผมได้มา2กองนะครับผม เจอดันเพิ่มอีกแล้ว คือถ้าเกิดท็อตหมดผมอาจจะขึ้นนะฮะ สาเหตุไม่เยอะครับที่ผมขึ้นดันนะ คือเบื่อแล้วจริงๆ หรือว่าท็อตหมดนะ อาหารหมด หรือของเต็มตัวแร่เต็มตัวนะ ไม่นับ cobblestone นะ cobblestone ถ้าเกิด ไม่จำเป็นผมก็ทิ้งไป นะฮะ โอเค ครั้งนี้ไม่ได้มีเป้าหมายที่ diamond แล้วครับผม เนื่องจากผมได้มาจำนวน1กองเต็มๆ ทำการอวดเขาหน่อยฮะ I found 46 diamond นะฮะ ทำการเติม S ครับ มันเป็นแกมมาครับผม In this เอ้ย ไม่ต้องนะ เสร็จแล้วก็เติมเครื่องหมายยิ้มไปหน่อยฮะ เจอซอมบี้ฮะทำไงฮะ ตกน้ำใช่ไหมครับ ขึ้นโผล่หัวออกมาครับผม ไม่โผล่ว่ะ ไม่โผล่ก็ลง อนาถซอมบี้ โอเคครับผม คือผมจะพยายามไม่ขุดแร่อะไรมากมายนะฮะ เนื่องจากผมก็เริ่มเบื่อๆแล้วนะฮะ ขุดเท่าที่อยากขุดนะฮะ คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แต่ว่าก็ จะพยายามหาเพลงประกอบมาด้วยดีกว่านะครับ มีเพลงประกอบด้วยก็น่าจะดีขึ้นใช่ไหมฮะ ออน อ๋อ เขาอยากให้ผมออนสกายครับผมจะบอกไปว่าอย่างนี้ เล็กนะฮะ ก็คือผมกำลัง record อยู่นั่นเอง record นะในภาษาอังกฤษซึ่งแปลออกมาได้ว่า อัดนั่นเอง อัดวิดีโออะไรพวกเนี้ยฮะ จะใช้คำว่า record นะครับผม ในภาษาอังกฤษเป็น นำไปด้วยนะฮะ คลิปนี้นะฮะ อาจจะคุณภาพต่ำไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะ เนื่องจากผมใช้โปรแกรม Fraps นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะฮะ ส่วนเรื่องเสียงถ้าเกิดเบาไปดังไปอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยครับผม เนื่องจากปกติผมจะใช้ OCam นะฮะ แต่ตอนนี้ผมใช้ Fraps นะครับ ลุยดันกันต่อฮะ ตอนนี้ผมเริ่มเอียนถ่านแล้วสิ คือถ่านเยอะมากฮะ เหล็กก็เยอะฮะ อือฮึ ขุดถ่านไปหน่อยก็ดีนะ เนื่องจากถ่านจำเป็นครับผม ถ้าเกิดมันเต็มคลังแล้วก็อัดเป็นบล็อกก็ได้ครับผม เผาได้เหมือนกันนะฮะ ตามที่ได้สอนไปใน Minecraft Trick หรือบทเรียน Minecraft นั่นเอง โอ้ แหลกครับผม อย่าแหลกสิฮะ แหลกนี้มีโอกาสค้างได้เจอไดมอนด์อยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะ ตอนนี้ทำหลุดออกจากเซิร์ฟซะแล้วครับผม คือทำยังไงอะฮะ ก็ ในเมื่อหลุดแล้วฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ที่คงจะถ่ายต่อไม่ได้แล้ว ผมก็คง เหนื่อยแล้วแหละ ตามจริงก็เหนื่อยแล้วฮะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผม ก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ทั้ง Channel ผมและ Channel ของเพื่อนผมนะฮะ ที่มา ร่วม ถ่ายวิดีโอด้วยกันนะครับผม สำลักนิดหน่อย นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอ ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
That zombie fell on me, fell on me, just out of nowhere, no one telling me, telling me. Caught off guard with no weaponry, weaponry. I'll stumble off until he can't see me, can't see me.